เพิ่มอายุไขให้ตัวเองด้วย หก อาหารธรรมดาที่คุ้นเคย หากินได้ง่าย ไม่ต้องจ่ายแพง ง่ายๆ แต่มีประโยชน์ หนึ่ง. ชาเขียว ชาเขียวอุดมด้วยควอซิติน ฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และต้านมะเร็ง งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสอง ในนิตยสารโมเลกุล พบว่าควอซิตินสามารถกำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ชะลอความแก่ และกระตุ้นยีนเซอร์ทิวัน ซึ่งช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ การดื่มชาเขียวเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดันสูง เบาหวาน และยังช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ไม่ควรดื่มเข้มเกินไป หรือร้อนกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส เพราะอาจให้ผลเสียแทน สอง. กระเทียม กระเทียมมีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยต้านการแข็งตัวของเลือด ส่งเสริมการทำงานของหัวใจ เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี และลดไขมันอวัยวะภายใน โดยเฉพาะแอลิซิน ที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ต้านแบคทีเรีย ต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกัน ควบคุมความดัน ชะลอความแก่ และลดความเสี่ยงมะเร็ง วิธีที่ดีที่สุดคือกินสด บดหรือสับให้ละเอียด สาม. ผักใบเขียวเข้ม เช่นผักโขม คะน้า วอเตอร์เครส บรอกโคลี อุดมด้วยไฟเบอร์ วิตามิน A C K แคลเซียม ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ แคลอรี่ต่ำแต่สารอาหารสูง ช่วยดูแลหัวใจ ระบบขับถ่าย ควบคุมน้ำหนัก และป้องกันโรคเรื้อรัง รวมถึงมะเร็ง สี่. เบอร์รี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ อุดมด้วยฟลาโวนอยด์ที่เกี่ยวข้องกับอายุยืน และลดอัตราการเสียชีวิตจากหลายสาเหตุ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง ดีต่อสมอง ลดความเครียด และช่วยย่อยแอนโทไซยานิน ในเบอร์รี่ยังช่วยปกป้องหัวใจและต้านมะเร็ง ควรกินผลสดมากกว่าน้ำผลไม้หรือน้ำปั่น เพื่อได้ประโยชน์สูงสุด ห้า. ธัญพืชเต็มเมล็ด งานวิจัยในฮาร์วาร์ดกับผู้ชายประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คน และผู้หญิงประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน คน ตลอด ยี่สิบห้า ปี พบว่าผู้ที่กินธัญพืชเต็มเมล็ด เฉลี่ยวันละ ยี่สิบแปด กรัม มีความเสี่ยงเสียชีวิตโดยรวมต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์และเสียชีวิตจากโรคหัวใจลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ธัญพืชเต็มเมล็ดยังอุดมด้วยไฟเบอร์ วิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ธัญพืชขัดสีสูญเสียไป งานวิจัยอีกชิ้นใน บี เอ็ม เจ พบว่าการกิน เก้าสิบ กรัมต่อวัน ลดความเสี่ยงเสียชีวิตโดยรวมได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หก ถั่วชนิดต่างๆ เช่นแอลมอนด์ ถั่วลิสง พิสตาชิโอ มีไขมันดี ไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินและแร่ธาตุ งานวิจัยฮาร์วาร์ดพบว่าการกินถั่ว สามสิบ กรัมสัปดาห์ละ ห้า วัน ลดความเสี่ยงเสียชีวิตจากมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคทางเดินหายใจ ผู้ที่กินถั่วเป็นประจำ มีความเสี่ยงเสียชีวิตต่ำกว่าคนไม่กินถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้หญิงเพียงสัปดาห์ละ สอง กำมือ ก็ช่วยยืดอายุเทียบเท่าการวิ่ง สี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งช่วยเผาผลาญและป้องกันโรคเรื้อรัง แม้อาหารแต่ละชนิดจะมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน หรือบำรุงอวัยวะต่างๆ แต่การรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจก่อให้เกิดโทษได้ เช่น เพิ่มภาระการย่อย การดูดซึมสารอาหาร หรือเสี่ยงต่อโรคบางชนิด ดังนั้นหลักการที่ดีที่สุดคือ ควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และคงไว้ซึ่งสมดุลของสุขภาพในระยะยาว